สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับวันนี้จะมาลองเล่นด้วงคลีแนกสายยืนเลนครับซึ่งสายนี้นะครับจะไม่ไปเข้าป่าแย่งนาคอสครับให้นาคอสเขาฟาร์มไปครับแต่ป่าเนี่ยจะเน้นยืนเลนดันเลนไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งจะแตกต่างจากการเล่นสายป่าพอสมควรฮะ เรามีคลิปสายป่าแล้วนะครับดูได้จากคลิปก่อนๆของ paluck นะครับประมาณ 2-3 คลิปที่แล้วนะครับส่วนสายยืนเลนเนี่ยลองดูคืนนี้นะครับจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้รอเกมเริ่มครับเดี๋ยวเปิดเพลงสักหน่อย เกมยังไม่เริ่มเลยครับโหลดนานนิดนึงนะ โอเคเกมเริ่มแล้วครับ สายนี้เล่นในคล้าย fighter นิดนึงนะครับเน้นออกเป็นเกราะน้ำแข็งก่อน จะไม่ออกของป่านะหรือไม่ก็เน้นขี้ไปเลยฮะแล้วแต่ชอบแต่ถ้าเป็นป่าจะเล่นเน้น slow นะเพราะว่าเราจะโดดเข้าไปหาศัตรูซะมากกว่า นะจะเน้นออกเป็นชิ้นนี้ชิ้นเสื้อฟอสเคสเนี่ยฮะ จะเน้นป่วนมากกว่านะครับเพราะว่าตัว damage ยกให้นาคอสกับลิงไปฮะ ไม่แย่งกันนะ โอเคป่าไม่มีฮะฟาร์มได้ เจอมาหลอดก็อ่วมหน่อยนะครับ มาหลอดเขาไม่อัพท่าฟันดาบแปลกดีเหมือนกัน เราก็ฟาร์มไปนะฮะ ตอนนี้มาหลอดเขาลากตัวละครเราไปที่ป้อมครับ ซึ่งก็เราก็เคลียร์ตรงนี้ต่อได้เนาะไม่ยากเท่าไหร่ เขาจะต่อ combo ครับ ปั๊บ โอเคเรียบร้อย ต่อไปจะออกเน้นลด cooldown นะเพื่อไปเกาะน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว มันเข้าระยะไม่เป็นไรฮะ ค่อยๆฟาร์มไปนะฮะสายนี้จะไม่เหมือนกับสาย ป่าสักเท่าไหร่ครับ นะเขาจะยังไงฮะไม่มานะฮะ แล้วมังกรเสียบัตเตอร์ไฟไปครับอ้าวเป็นงั้นไปฮะ
Everything changes.
ขู่เขาหน่อยครับเดี๋ยวหาว่าเราไม่ขู่เขาเลย แล้วก็กดฮิวตามเรื่องครับกลับบ้านมา ulti เราไวนะฮะแป๊บๆใช้ได้อีกแล้ว แต่เหมือนเมื่อกี้ฟันเขาไม่เข้านะครับแล้ว first blood ตกเป็นของบัตเตอร์ไฟนะฮะ double tap เลยครับแย่แล้วงานนี้ ยังใจเย็นฟาร์มต่อไปนะครับ damage อาจจะไม่ค่อยหนักนะครับแต่เราจะถึกขึ้นมาหน่อยฮะ ว่าเลือดน้อยครับยังไงดียังไงดี กลับก่อนนี่ก็เสียครับ เดี๋ยวนาคอสจะมาซ้อนได้ฮะ สายนี้จะเน้นยืนถี่นานๆก่อนนะครับ 1,420 ครับฟอร์สเคฟ อดทนครับเราต้องโดดไป slow ให้เพื่อนนะฮะ มันก็ต้องมาช่วยแก๊งแหละ แต่ถ้าช่วยยากตอนนี้บ้านจะแตก 1 2 3 4 5 6เขายังไม่เติมเลือดนะครับแปลกดีเหมือนกัน และตรงนี้เกิดครับ นาคอสโดดลงมาครับกันไว้ก่อน เกือบแย่ครับ ดีนะครับแย่มาทัน ลืมกด skill หรือเปล่าเมื่อกี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เพื่อนไม่มายังเก็บ skill ไว้ใช้ครับรอเพื่อนมาก่อนแล้วค่อยเคลียร์ นาคอสเริ่มออกไปคิวแล้วฮะ ยังไม่มีใครมาไหมยังไม่มีแล้วก็ฟาร์มต่อไปนะฮะ นาด้านฟาร์มเข้าไปครับ ยั่วครับ
I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down. I was fine when you pulled me.
ถอยก่อนก็ได้ครับ
We were forced to be you.
รอออกฟอสเคฟฮะ
The world came after, and I have never questioned it.
เก็บมานาเก็บเลือดไปเรื่อยๆครับตอนนี้เกมยังไม่บวกกันเท่าไหร่ฮะให้นาคอสทำเกมฮะ แต่ป้อมจะแตกนี่ยอมไม่ได้ครับ
We started it all.
ไม่โดนครับไกลไปแต่ยังไม่ให้แตกนะยังไม่ให้แตก เนี่ยเพื่ออันนี้แหละครับเลยถึงไม่ยอมให้แตกสักที ก <coughs> ลางมีเรื่องครับช่วยเพื่อนได้ละ เราถอยออกมาครับ เรียบร้อยครับผมบัตเตอร์ไฟโดนเก็บไปนะฮะ ใจมากครับโดดเพื่อเอาฮิวฮะ ไม่ทันครับสตันไป ได้ฟอร์สเคฟมาแล้วครับ013นะครับซับซะเยอะไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้ลงมือเองเท่าไหร่เพราะ damage ไม่พอฮะ จะเน้นป่วนนะครับตานี้013ครับ และสีมังกรตัวที่2ครับทำไมสีมังกรกันง่ายจัง damage ไม่พอครับตอนนี้ แต่ถึกนะ ตอนนี้นาคอสทำเกมครับเราไม่ได้ทำอะไรเลยฟาร์มอย่างเดียวฮะ ต้องขึ้น damage บ้างนะครับไม่งั้นแย่ เราจะเน้นกึ่ง damage นะฮะ ยังไม่มีอะไรไหนให้งานเลยครับนั่นก็ไกลไป โดดก่อน ต้องไปช่วยเพื่อนป่วนฮะเอาคนเดียวไม่ได้ สายนี้มันจะเล่นยากหน่อยครับ สายป่วนเนี่ย แต่ก็กวนประสาทเขาดีนะฮะหนีได้เรื่อยๆ มันจะถึกกว่าด้วงทั่วไปครับเป็นด้วงกระดูกปีกแข็งฮะ เรียบร้อยครับผมซับอีกแล้ว2 1 ได้ปะคุ้มอยู่นะ เขาเข้าออกครับดวงสายนี้ ซับ5เลยครับ แล้วจะไปเน้นเจาะเกาะให้เพื่อนครับตอนนี้ ค่อยเล่นไหมครับ เราฟันไม่แรงนะฮะเน้นทำให้เพื่อนครับ มานาหมดก็กลับครับ เราจะออกเป็นลองกินนุชนะฮะ อ้าวออกผิด เพื่อเจาะเกาะให้เพื่อนนั่นเอง แล้วดันป้อมไปครับ เน้นถึกทีๆนานๆนะฮะ ย้อนมาครับได้ยังไงเอ่ย เคลียร์หมดนะฮะ เอ๊ะ มันไม่ขึ้นความช่วยเหลือตัว มันไม่ได้ช่วยเพื่อนเลย แต่ลุมอย่างนี้ป้อมไปแน่นอนนะ นี่เราได้ลองกินนุชมาแล้วครับ การฟันก็จะเจาะเกาะกันอย่างหนักหน่วงมากขึ้นนะฮะ เอ๊ะมันมีย้อน เดี๋ยวเราครับได้คิว1คน ย้อนหลงมานะฮะ เยอะครับเยอะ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  อ้าวเฮ้ย โดนจนได้ครับ ไม่ได้คิวด้วยนะหรือได้คิวอ่ะ เมื่อกี้กด skill ผิดครับ หยาบเลย และเกมก็จบลงไปครับ ด้วงสาย ฟาร์มฮะ ฟาร์มป่วนให้เพื่อนฮะไม่เน้นไพ่เองครับเน้นป่วนให้เพื่อนได้ ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ยังออกมาได้เล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้ การเงินดูหน่อยดูสิเป็นไงบ้าง 7,300 ครับอันดับ3นะฮะ นาคอสเนียนมากครับ 1409 เลยทีเดียว โอเคป่าละก็ขอจบการแนะนำด้วงสายฟาร์มถึงตรงนี้นะครับ ไม่ใช่สายช่วยเพื่อนนะ เน้นปวดแล้วก็เน้นค่ายเองนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าป่าลาไปก่อนสวัสดีครับ